สวัสดีครับ วันนี้ผมนำทุกคนมาพบกับมีดขนาดใหญ่กันนะครับ เขาเขาเรียกว่ามีดหลักนะครับ ผมเรียกว่ามีดหลักนะครับ มีดหลักนี่จะเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ หนักแล้วก็เต็มไปด้วยลำหักลำโค่นนะครับ แล้วก็มันแล้วแต่สรีระของคนนะครับ ของผมสเปคของผมจะประมาณนี้นะครับ มีดหลักนะครับ มีดหลักเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าเข้าป่าก็เอาไว้หักล้างถางพงนะครับ เบิกทางสร้างที่พัก ถ้าในการต่อสู้ก็ใช้เล่มที่เหมาะมั่นกระชับมือนะครับ หนักหน่วงกระหน่ำฟันนะครับ น้ำหนักต้องได้ ด้ามต้องเหมาะมือเรานะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่สเปคของแต่ละคนนะครับ สเปคผมก็จะเป็นใบ ใบมีด ตัวใบมีดจะยาว สิบ นิ้วนะครับ ตัวด้าม ห้า นิ้ว เน้นนี่จะเหมาะกับสรีระของผมพอดีนะครับ ของบางคนอาจจะไม่เหมาะนะครับ เห็นว่าเล็กไปนะครับ แต่ว่าของผมจะเหมาะมากสำหรับสเปคนี้นะครับ ใบสิบด้ามห้านะครับ ก็มีดหลักเล่มแรกของผมนะครับ ตอนนั้นจะเป็นมีดสแตนเลส ยาวประมาณฟุตหนึ่งนะครับ เป็นทรงทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวด้ามก็เป็นประกับสองข้างนะครับ ทำด้วยไม้ เหมือนเขาเรียกว่า มีดปลายตัดนะครับ มีดปลายตัดสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ผมหาไม่เจอ ย้ายห้องแล้วไปซุกไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะใช้ช่วงนั้นอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับ ใช้เล่มนั้นอยู่ แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็มี คนขายขายมีดนะครับ เข็นมาขายหน้าบ้านนะครับ เขาเอาเล่มนี้มาให้ดูนะครับ ผมซื้อมีดโต้จิ๋วนะครับ มีดโต้จิ๋วของ อารันยิกกันนะครับ ก็ไปเห็นมีดเล่มนี้สวยนะ ผมว่าโหสวยเลยแหละ เขาก็บอกว่ามันทำจากเหล็กแหนบนะครับ แล้วก็เอ่อตัดตะปูฟันตะปูได้นะ ฟันตะปูได้ ผมก็เลยเฮ้ยเออลองดูดิ นะครับ เข้าท่าดีนะครับ เขาเลยเอาตะปูให้เขาฟันดูนะครับ พอฟันแล้วนะครับ มันไม่มีรอยเลยนะ ฟันตั้มเข้าไปเนี่ยโหตะปูมันขาดสองท่อนนะครับ แล้วมันไม่มีรอยอะไรเลย ผมก็เลยโอ้โหโคตรแจ๋วเลยเล่มนี้ ซื้อมาไว้ใช้นะครับหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดหลักที่ใช้มายาวนานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเป็นมีดเขาระบุว่าเป็นมีดไทยพิชิตนะครับ เป็นเหล็กแหนบยาวสิบนิ้วนะครับ หนาหนักเลยนะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็นไม้ ยาวห้านิ้วนะครับ สเปคผมเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันจะพอดีมือผมนะ มันจะหนักเนี่ยหนักหน่วงกระหน่ำฟันเลยนะครับ แจ๋วมาก ผมจะถนัดสเปคนี้มากนะครับ ก็ใช้อยู่พักหนึ่งนะครับ มันมีข้อติเหมือนกันนะครับ มันสวยนะ เห็นไหมครับ โครงสร้างมันสวยแต่ว่ามันไม่ค่อยคมนะครับ ลับยังไงก็ไม่ค่อยคมนะครับ เหล็กแหนบ นะครับ ขึ้นคมยากมากนะครับ ผมก็เลย มาเจอมีดอีกเล่มนึงครับ มีดตราจระเข้นะครับ เป็นมีดมาเชเต้นะครับ ตัวใบสิบด้ามห้าเหมือนกันนะครับ ทำจาก เหล็ก high carbon steel นะครับ แบรนด์ Ralph Martindale นะครับ ตราจระเข้ ตัวนี้จะแจ๋วกว่าตัวนู้นนะครับ มันคมกว่านะ คมกริบเลย คมกว่าไทยพิชิตตัวนู้นนะครับ คมกว่ามาก ใบบางกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ ใช้งานได้ดีมาก เป็นมีดหลักของผมนะครับ มาปีกว่าๆได้นะครับ ใบมีดมีดใบมีดมันคมนะดีแต่ว่ามันไม่สวยนะครับเห็นไหม ทรงมันเป็นทรงมีดตัดอ้อยนะมันเป็นมีดที่ชาวบ้านเขาใช้นะครับ ตัวไทยพิชิตตัวนู้นจะเท่เลยนะเห็นไหมโอ้โหต่างกันลิบลับเลยนะครับความสวยงามนะครับแต่ว่าที่ใช้เพราะว่ามันคมนะครับเวลาไปหั่นไปโค่นต้นไม้นะครับโอ้โหมันมันมากนะครับ มันมากอีกเล่มหนึ่งที่ผมมีนะครับใบดำไปหมดแล้วนะครับอันนี้เอาไว้โชว์นะเล่มนี้ ซื้อไว้โชว์นะครับ มันไม่ลงตัวนะตัวนู้นสวยแต่ไม่ค่อยคมนะครับตัวนี้ไม่ค่อยสวยแต่คมนะครับ แล้วบังเอิญนี่มาเจอ เอส พี ไฟว์ เข้านะครับ อือหือเป็นไงล่ะ แจ๋วเลยนะ เอส พี ไฟว์ นี่ ลงตัวไปหมดนะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับยาว สิบ นิ้วสเปคผมเลยนะครับ แล้วก็ตัวสันหนา หก มิลนะ ใช้ได้เลยแหละ ด้ามก็เป็นยางคลาตันนะครับยางหนาๆหนึบๆนะครับ แข็งออกแข็งหน่อยๆนะครับยาว ห้า นิ้วสเปคผมนะครับใบสิบด้ามห้า ก็จะเป็นมีดหลักปัจจุบันของผมนะครับ โอ เค ซี เล่มนี้นะครับลงตัวไปหมดนะครับ ใบมีดคมกริบนะครับเหล็ก หนึ่งศูนย์เก้าห้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมใช้มาช่วงหนึ่งแล้วนะไม่รู้ว่าจะเห็นรอยรับหรือเปล่านะครับ ทรงมีดโบวี่นะครับสวยงามและก็คมด้วยนะครับมันลงตัวนะตัวนู้นสวยแต่ไม่คมตัวนี้ไม่สวยแต่คมนะครับตัวเนี้ยทั้งสวยทั้งคมนะครับ นี่ มีดที่เป็นมีดหลักของผมนะครับตอนนี้นะครับเป็นมีด เอส พี ไฟว์ นะครับ มีดหลักของผมจะต้องจับถนัดมือนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ ต้องเหมาะมั่นกระชับมือนะครับ เนี่ยนะครับเป็นมีดหลักของผมนะครับ ที่จะใช้ สอดเข็มขัดทะมัดทะแมงออกไปนะครับ ออกไปเสี่ยงในที่ที่ควรเสี่ยงถ้ามันเลี่ยงไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับมีดหลักของผมนะครับเล่มล่าสุดของผมไม่รู้จะมีเล่มต่อไปหรือเปล่านะครับชีวิตผมหามีดหลักมาตลอดชีวิตนะครับ ทุกๆเล่มที่ผ่านมือมานะครับก็คิดว่ามันเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่บอกเล่มแรกเป็นมีดหัวตัดสแตนเลสนะครับเล่มที่สองก็เป็นมีดไทยพิชิตเล่มที่สามเป็นลาฟมาตินเดลนะครับแล้วเล่มที่สี่นี่เป็น เอส พี ไฟว์ นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นเล่มสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ในชีวิตแต่ว่าแจ๋วมากนะครับเล่มนี้ ผมถือว่าโอเคแล้วล่ะสำหรับตอนนี้นะสำหรับตอนนี้นะ เนี่ยมันกระชับมือผมนะครับเหมาะมือกระหน่ำฟันนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับมีดหลักนะครับ สำหรับใครที่มี มีดใหญ่ๆนะครับลองดูสเปคของตัวเองดูนะครับว่าจะเหมาะมือเหมือนผมไหมนะครับใบสิบด้ามห้านะครับมีดหลักนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ